สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่กันกับเกมบันทึกลับสามก๊กกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมนะครับที่มาในช่วงนี้ก็คือกิจกรรมสั่งการใต้หล้านั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูในร้านค้ากันก่อน ในส่วนร้านค้านี้นะครับก็จะยังคงเหมือนเดิมนะครับ ของฟ้ารุ้งนั้นครับก็จะมีหีบแม่ทัพฟ้ารุ้งเจนหนึ่ง และชิ้นส่วนกุนซือจูกัดเหลียงนะครับ ชิ้นส่วนดาบซวนหยวน และก็หีบอุปกรณ์ฟ้ารุ้งนะครับ ซึ่งก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ยังไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมอะไร ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการอัพดาวนะครับให้กับแม่ทัพซิหลงของเรานะครับ และก็จะทำการอัพปีกด้วยนะครับ ในส่วนของแดงลุงนั้นครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าประสานเจนห้าก็ยังไม่มาเลย แต่ในส่วนแปลงร่างนี้นะครับ ก็เป็นส่วนที่น่าสนใจมากนะครับ แปลงร่างจะเป็นแปลงร่างแม่ทัพฟ้ารุ้งเจนหนึ่งนะครับ ก็ต้องใช้เหรียญพลทองถึง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเลยทีเดียว เป็นการใช้เหรียญที่ค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งใจจริงแล้วนะครับ ผมก็อยากแลกนะครับ แต่ดูว่าถ้าเป็นสายฟรีแบบเรานะครับ จะดูเหมือนว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เอาไว้ในการรอกิจแปลงร่างก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเหรียญพลทองที่เรามีอยู่นะครับ ก็ยังมีน้อยอยู่นะครับ ไว้เดี๋ยวเราเอาไปใช้ในการอัพดาวให้กับแม่ทัพของเราดีกว่านะครับ ในส่วนของร้านค้านั้นครับ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปอัพปีกกันดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นนะครับ ผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ หีบขนนกสีรุ้งนั้นครับ จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบ ซึ่งอันหนึ่งนั้นครับ จะมีคำว่าเศษนะครับ กับอีกอันหนึ่งไม่มีคำว่าเศษ อันที่มันไม่มีคำว่าเศษนะครับ ก็จะหมายถึงว่า เราสามารถเปิดแล้วได้ขนนกเลยนะครับ ไม่ต้องมาทำการรวมเศษอีก ในส่วนขนนกสีรุ้งนี้นะครับ ก็จะใช้กับปีกรุ้งได้เลยนะครับ และก็ในส่วนของขนนกสีทองก็จะได้ถึงสี่เศษด้วยกัน กล่องนี้นะครับจะเหมาะกับการใช้ในการอัพปีกเป็นที่สุดเลยนะครับสำหรับการแลกเหรียญพลทองนั้นไม่ค่อยคุ้มนะครับ ในสำหรับกล่องนี้นะครับ เหมาะกับการแลกปีกดีกว่า และสำหรับอีกหีบนี้นะครับ ก็จะแนะนำให้เป็นการแลกเหรียญดีกว่านะครับ ซึ่งในหีบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นแค่เศษเท่านั้นนะครับ เราก็เอาไปแลกเหรียญจะดีที่สุดนะครับ มาในวันนี้นะครับเราก็จะมาเลื่อนขั้นในปีกของเรากันนะครับ สำหรับปีกของผมนั้นนะครับยังเป็นสีทองอยู่เลยนะครับ เราก็จะแลกไปหนึ่งอันก่อนละกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็สามารถรวมเศษให้เป็นขนนกทองได้หนึ่งอัน ในตอนนี้นะครับปีกของผมนั้นยังอยู่ในขั้นที่เก้าซึ่งเราก็จะทำการนะครับเลื่อนขั้นไปในขั้นที่สิบนะครับก็จะเป็นขั้นที่สิบในช่วงที่หนึ่งซึ่งเราจะต้องทำการเลื่อนขั้นนะครับในสองช่วงเลยนะครับ ก็ทำการเลื่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นปีกน้ำแข็งพันคมนะครับ พลังลบของเรานะครับก็จะเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบ บี เลยทีเดียวนะครับ ในต่อมานะครับเราก็จะทำการอัพเป็นช่วงที่สองต่อกันเลยนะครับ ก็จะแลกมาอีกหนึ่งอัน นี่นะครับเราก็ได้ขนนกนะครับมาสองอันเลยนะครับก็จะทำการรวมเลย ก็ทำการเลื่อนขั้นนะครับไปในช่วงที่สอง ในช่วงที่สองนี้นะครับพลังลบนะครับเราเพิ่มขึ้นมา หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหนึ่ง เอ็ม นะครับ แต่ระดับต่อไปนั้นนะครับก็จะไปเป็นระดับลุงแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับเราเหลืออีกหนึ่งหีบนะครับ เราก็จะทำการแลกเป็นขนนกสีรุ้งกันเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาอัพปีกกันให้สุดไปเลยนะครับ นานๆนะครับสายฟรีอย่างเรานะครับจะได้อัพพลังลบกับเขาสักทีนะครับ เราสามารถคลิกที่ตรงขนนกนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นทางลัดนะครับ ก็จะไวดีเหมือนกันนะครับเราไม่ต้องเข้าไปเลือกนะครับก็จะสามารถเลือกนะครับขนนกสีรุ้งมาได้เลยนะครับนี่นะครับเราก็จะสามารถเลื่อนขั้นครับเป็นปีกรุ้งได้แล้วนะครับก็ทำการเลื่อนขั้นไปเลย ก็จะเป็นปีกนรกเยือกแข็งนะครับ พลังลบในรอบนี้เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บี เลยทีเดียว ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ส่วนของการสกัดนั้นนะครับ เราจะสามารถทำการสกัดได้นะครับโดยที่เอาเศษขนนกสีทองที่เหลือของเราเมื่อกี้นะครับมาใช้ในการสกัดได้นะครับ การสกัดนี้นะครับจะทำให้ status ของปีกนะครับเพิ่มขึ้นก็จะเป็นการสุ่มนะครับ status มาใหม่ให้เรานะครับ ก็กดสกัดเลยนะครับ จะเห็นว่านะครับ เอช พี นะครับเพิ่มขึ้นมา สามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง เค นะครับ โจมตี สองร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ เค ป้องกัน หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดแปด เค เพิ่ม damage สุดท้ายนะครับ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และลด damage สุดท้าย หกจุดหกเเปอร์เซ็นต์ และ status นั้นนะครับจากสีส้มนะครับก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีแดงด้วยนะครับ ในปีกขั้นสีรุ้งนี้นะครับก็จะมีให้อัพอยู่ด้วยกันสามช่วงเลยทีเดียวนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องอัพปีกสามช่วงนะครับ เรามาดู status พื้นฐานที่ได้รับนะครับ เอช พี นะครับบวก ห้าสิบสองจุดเก้า เอ็ม นะครับโจมตีบวก สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เค ป้องกันนะครับ สองพันห้าร้อยสิบ เค เพิ่ม damage สุดท้ายนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลด damage สุดท้ายนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการอัพปีกนั้นนะครับค่อนข้างที่จะยาวไกลเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสายฟรีอย่างเรานั้นนะครับก็ต้องค่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ สำหรับการอัพปีกในวันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปอัพดาวนะครับให้กับแม่ทัพซิหลงของเราดีกว่านะครับ ไม่รู้นะครับว่าวันนี้จะอัพดาวได้กี่ดาวกันนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลย ก็สำหรับในหีบนี้นะครับเราจะแลกเป็นแค่เหรียญพลทองเท่านั้นนะครับก็จะคุ้มที่สุดนะครับ เราก็จะแลกไปสักสามอันก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะได้มาทั้งหมดนะครับสี่ร้อยห้าสิบเหรียญ สำหรับหีบขนนกแดงลุงนี้นะครับผมก็ยังมีอยู่นะครับดองไว้ตั้งสิบสองหีบด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษขนนกแดงรุ้งนะครับที่เพิ่มขึ้นมา สำหรับหีบนี้นะครับจะเก็บไว้ก่อนนะครับเอาไว้ในการใช้ยามฉุกเฉินนะครับหรือไว้ใช้ในการทำคอนเทนต์ในอนาคตนะครับ เราก็จะไปอัพดาวกันนะครับ ในการอัพดาวนั้นนะครับจากสองดาวไปยังสามดาวนะครับ จะต้องอัพอยู่ในสองขั้นนะครับหรือว่าสองครั้งเลยนะครับ พอดีเลยนะครับเรามีเศษที่เหลือนะครับอยู่ยี่สิบเศษพอดีนะครับซึ่งก็จะสามารถอัพได้หนึ่งขั้นนะครับ ในหนึ่งขั้นนั้นนะครับจะใช้อยู่ห้าสิบเศษ เดี๋ยวเรานะครับต้องไปหาอีกสามสิบแปดเศษนะครับ เราซื้อไปเพิ่มอีกสักร้อยเศษก่อนก็แล้วกันนะครับ ในตรงนี้นะครับเราจะใช้อีกสามสิบแปดเศษ ก็สามารถจุดประกายได้แล้วนะครับ
เข้าพื้นที่ศัตรูเอาชนะทัพ
นี่นะครับซิหลงผมนะครับก็ได้สามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และจากการอัพสามดาวนะครับไปยังสี่ดาว ก็ต้องใช้การอัพอีกสามขั้นนะครับ หรือว่าสามครั้งนะครับ ก็จะใช้ครั้งละห้าสิบเศษเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจะใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเศษด้วยกัน ซึ่งในตอนนี้นะครับเรามีเศษแค่หกสิบสองเศษนะครับก็ต้องอัพได้แค่ขั้นเดียวเองนะครับ
ล้อมอ้วนเสียข้าจะจัดการมันเอง
ดังนั้นผมจะต้องไปซื้อเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเศษนะครับ ก็ทำการซื้อมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยเศษ ก็ใช้ขั้นละห้าสิบนะครับ ก็ได้มาหนึ่งขั้น เออแล้วทำไมผมไม่ใส่ให้ครบเลยนะครับ เราใส่ให้ครบเลยก็ได้นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับหนึ่งร้อยเศษ เราก็จะสามารถอัพนะครับได้อีกสองขั้นแล้วนะครับ ก็ครบเป็นสามขั้น
ปิดล้อมอ้วนเสียข้าจะจัดการมันเอง
นี่นะครับแม่ทัพซีหลงของผมนะครับ ก็ได้เป็นสี่ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่านะครับพลังรบของเรานะครับยังไม่ถึง สี่หมื่น เลยนะครับท่านผู้ชม ก็เอายังไงดีนะครับ
เข้าพื้นที่ศัตรูเอาชนะทัพนับพัน
สงสัยนะครับเราคงจะต้องอัพให้ถึงห้าดาวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ต้องเอาให้สุดไปเลยนะครับ โหเหรียญหมดแล้วนะครับ เราแลกได้มาแค่ห้าสิบเศษเองนะครับ ก็คงต้องไปเอาเหรียญมาเพิ่มอีกนะครับ มาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เพื่อคนดูนะครับ ก็ไปเปิดเอาอีกสักหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญก็แล้วกันนะครับ ก็ทำการแลกหมดเลยนะครับ ก็ได้มาอีกแปดสิบเศษนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับเรามีอยู่ด้วยกันหนึ่งร้อยสี่สิบสองเศษ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ
ปิดล้อมอ้วนเสียข้าจะจัดการมันเอง
อ๋อในขั้นนี้นะครับมันต้องใช้ถึงเจ็ดสิบเศษด้วยกันนะครับสามขั้นนะครับก็ใช้ไปสองร้อยสิบเศษเลยนะครับ ดูเหมือนนะครับว่าเราจะแลกได้แค่สองขั้นเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาไปสองขั้นก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็ใส่ไปหนึ่งร้อยสี่สิบเศษ เอายังไงดีครับเพื่อนๆขาดอีกตั้งเจ็ดสิบเศษนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราไปดูในตำหนักดาวกันก่อนดีกว่านะครับ ในตอนนี้นะครับเรามีละอองดาวนะครับอยู่ด้วยกันเจ็ดอัน ผมก็จะทำการอัพนะครับให้สายนี้เต็มเลยนะครับ ผมก็จะทำการอัพนะครับ สายทางซ้ายและสายทางขวานะครับ ให้เต็มเลยนะครับ และค่อยมาอัพตรงกลางทีหลังนะครับ เพราะสกิลด้านซ้ายนะครับ จะใช้บ่อยกว่าตรงกลาง และในส่วนตำหนักดาวก็มีประมาณนี้นะครับ สรุปว่าการอัพดาวนะครับ ก็ยังค้างคาใจอยู่นะครับ ก็ไปแลกเหรียญเพิ่มกันดีกว่านะครับ เอาให้ห้าดาวไปเลยละกัน ไม่งั้นก็นอนไม่หลับนะครับ ก็แลกมาอีกสักหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ เราก็จะแลกเพิ่มอีกเจ็ดสิบเศษ ปั๊บเข้าให้นะครับ เจ็ดสิบเศษนะครับ ตอนนี้นะครับซี่หลงของผมนะครับก็ได้ห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พื้นที่ศัตรูเอาชนะ พัน
ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ ในตอนนี้พลังลบของผมนะครับ ก็เพิ่มมาถึง สี่หมื่น กว่าแล้วนะครับ ในส่วนของละอองดาวนะครับ เราก็มาอัพทางขวาให้เต็มเลยนะครับ
ปิดล้อมอ้วนเสียข้าจะจัดการมันเอง
ในพลังลบนะครับ ก็จะเป็น สี่หมื่น นะครับ และในช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลองตีกับผู้เล่นท่านอื่นกันดูดีกว่านะครับ ว่าซิหลงห้าดาวนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็มาลองกับผู้เล่นนะครับ ที่พลังลบเยอะกว่าเลยนะครับ และเขานะครับก็มีเตียวหุยกับซิหลงด้วยนะครับ แต่ของเขาเป็นศูนย์ดาวทั้งสองตัว ในส่วนของคนพลังลบเยอะกว่านั้นนะครับ จะได้เปรียบค่อนข้างที่จะมากนะครับ เพราะว่าสกิลจะได้ใช้ก่อน เดี๋ยวผมจะทำการตัดไปในช่วงที่ออกสกิลกันเลยก็แล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่นานเกินไป ฝ่ายตรงข้ามนั้นนะครับ สกิลเต็มก่อนหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ซิหลงของเขานะครับ ก็ออกสกิล
ขยายอาณาเขต
ชนเราเป็นหนึ่งทีนะครับ แม่ทัพแดงรุ้งของเรานะครับ ก็หายหมดเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้สกิลของเราก็เต็มที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับ มาดูนะครับว่าซิหลงของเราจะออกสกิลเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซิหลงของเรานะครับก็สับไปหนึ่งทีนะครับ ฝ่ายเขายังเหลืออีกตั้งสามตัวนะครับทีมเขานี่ก็ถึกมากนะครับ แม่ทัพฟาลุงนั้นนะครับก็จะผลัดกันตีไปตีมานะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะให้ดูในช่วงท้ายก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะต่อสู้กันนานมากเลยนะครับ ในตอนนี้นะครับก็ผ่านไปในรอบที่หกนะครับ แม่ทัพฟ้ารุ้งก็จะผลัดกันออก skill บ้างตีธรรมดากันบ้างนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับค่อนข้างที่จะตึงจัดกันเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะสูสีกัน นี่ขนาดนะครับเราอัพห้าดาวแล้วยังดูเหมือนจะไม่ค่อยมีผลมากนักนะครับเตียวหุยนะครับเขาออก skill นะครับมาเท่งเราก็ตายไปเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับสองรุมหนึ่งนะครับแม่ทัพเขาเลือดก็เหลือน้อยแล้วนะครับ ซิหลงของเรานะครับก็ skill สับไปหนึ่งทีนะครับเตียวหุยเขาก็ได้ตายไปในที่สุด คราวนี้นะครับก็จะเป็นซิหลงปะทะซิหลง แต่ซิหลงเขานะครับดูเหมือนจะ skill แรงจริงๆเลยนะครับ ก็มาดูกันว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปก็สูสีกันมากนะครับ นี่ก็ผ่านไปรอบที่แปดแล้วนะครับเลือดแม่ทัพฝ่ายเรานะครับก็เหลือเยอะกว่านิดหน่อยเอง skill เราก็จะเต็มแล้วนะครับ และซี่หลงนะครับของเราก็ skill สับไปหนึ่งทีนะครับในที่สุดนะครับก็ชนะไปได้ จบกันไปในรอบที่สิบเลยนะครับถือว่านานมาก นี่ขนาดเราตัดไปแล้วนะครับก็ยังถือว่ายาวอยู่นะครับ มาดูสรุปกันนะครับ สรุปว่าเตียนอุยของเรานะครับดีที่สุดซะงั้นนะครับ แต่แม่ทัพซี่หลงนะครับก็ทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ทีมต่อสู้ของเรานี้นะครับค่อนข้างที่จะสูสีกันมากเลยทีเดียว ก็เป็นว่านะครับก็ต้องขอจบคลิปนะครับไว้แต่เพียงตรงนี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หากชอบนะครับก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ